ตัวนี้เปิด 63,000 ครับ
63,000 บาทราคาห้อง
ครับ
ผสมหรอบ่ครับ
ประกันม่านครับ
ประกันม่าน
ครับ
ประกันม่านจักเดือน
ประกันม่านกับพ่อนี่ครับ
กับพอนี่พอกาเลสเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ อยู่ตัว
ผสมตั้งแต่2 สิงหาแม่นบ่
ครับ
2 สิงหากำหนดคลอดพฤษภาปีหน้า
55,000 บาท
55,000 บาทราคาห้องสูงเกือบเกือบ150เนาะ
ครับ
ถึงบ่คิดว่าบ่ถึงก็เหลือหน่อยเนาะ
145 บวกนะครับ
145บวก
ครับ เปิด 70,000 ครับ
70,000 บาท
ครับ
ประกันท้องแล้วบ่
ยั่งครับ
ย่างนะครับผสมก็พอสายซุปเปอร์พี่น้อง เพราะว่าสายซุปเปอร์ใบเพิ่นสีใหญ่ <laughs> ใส่ซุปเปอร์แมนไว้ครับสวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับ ช่องที่มีคลิปการเกษตรสาระดีๆแล้วก็สื่อกลางการซื้อขายงัวควายมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูน <laughs> ผู้บ่าวนาคมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเหตุการณ์อบตสวัสดีครับโอ้เปลี่ยนคำบอกแล้วเป็นไปแล้วตาย <laughs> เพิ่นอยากเพิ่มคำบอกเพิ่นนะพี่น้องนะครับ มื้อนี้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวทางบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเนาะ
ครับ
อยู่กับน้องนัทสวัสดีครับน้องนัท
ครับ
สวัสดีครับแล้วเราบอกเขา
<laughs> ผมแต่แล้วเมื่อวานนี่ครับ
โอ้ดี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 นะครับบ่าวจูนท่านได้แล้วอยู่ <laughs> ยังอยู่พี่น้องมื้อนี้พาจูนพาบีพาน้องมาเบิงง่วงของน้องนัทเนาะครับเนาะ
ครับ
มื้อนี้เปิดทั้งหมด
4 ครับ
1 2 3 4 4มีตัวน้อยตัวเดียวคือตัวนี้
ครับ ครับ
ตัวน้อยตัวเดียว
ครับ
นอกนั้นมีตัวใหญ่ๆ
ครับ <laughs>
<laughs> จังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูเลเดอร์ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้อง ตัวน้อยๆก็มูนี่เปิดจักบาทนี่
ตัวนี้เปิด 29,000 ครับ
29,000 บาทราคาห้อง
ครับ
ผสมแล้วบ่
เพิ่นผสมตัวไปได้2 เดือนครับ
ผสมโตไว้2 เดือน
ครับ
เป็นงัวไทยไทยพี่น้องไทยอีหลีเอาล้อเลยเนาะ
ครับ
<laughs> ไทยกี้แม่นบ่ฮะ
ก็สิขึ้นมาเป็นไทยกลางแล้วล่ะครับ
หน่อยๆไทยอันอยู่ระหว่างไทยกี้กับไทยกลางนะครับตีเป็นไทยกลางหน่อยแล้วกันเนาะ
แม่น ครับ แม่นครับ
ไทยกลางหน่อยนะครับ
29,000 บาท
29,000 บาทราคาห้องเด้พี่น้องราคาห้องเด้29,000นี่บนว่าเนี่ยราคาเต็ม
ครับ ครับ ต่อได้อยู่หรอกครับ
<laughs> ต่อได้นะครับ
ครับ
ท้ายสูงประมาณ130เนาะ
ประมาณครับ
ประมาณ130เม็ดสีนี่หายห่วงเลย
ครับ
เป็นสีบักตาลสุกๆเลย
แม่นครับ
สุกคักสุกเนี่ยพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับแม่นี่เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับ
ได้ลูกตัวหนึ่งแหละครับ
อ๋อลูกตัวนึงไปแล้ว
ครับ
อันนี้แยกลูกมาแม่นบ่เนี่ย
แม่น
แยกลูกมานะครับอ้าวตะโนก
ครับ
อยู่ตรงกลางขาหน้าขวัญอยู่หมองนางครับเม็ดสีนี่หายห่วงพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดอยากได้งัวน้อยๆแดงๆไปเลี้ยงนี่ให้ลูกแดงแน่นอน
ครับ
แดงจนสีดำพุ่นแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยเม็ดสีจัดจ้านราคาถือว่าย่อมเยาพร้อมนะครับประกันตำนี้
ครับ ประกันทกถอนเท่านี้นะครับ
ประกันทกถอนนมบ่มีติงเนาะ
ครับ บอครับ
บ่มีติงนะครับแค่บ่ได้ประกันท้อง
ครับ
เพราะว่าบ่ได้ซาวเบิ่งจักเดือนก่อนเพิ่นว่า
เพิ่นว่าได้2 เดือนครับ
2 เดือนผสมพอบามันบ่
ครับ
ผสมพอบามันถอนหยังมันน่ะ
ถอนขนคิ้วเพิ่นครับ
ขนคิ้วมันเป็นหยังคือได้ถอนออก
เพิ่นว่ามันเป็นงัวไทยดงว่าซั่นถ้าบ่ถอนออก
เอาตี
ครับ
<laughs> บ่าวจูน
เพิ่นว่ามาว่าซั่น
ผู้เฒ่าว่า
ครับ
<laughs> งัวในดง
ครับ
โอ้ยมาเบิ่งตัวที่2ครับบานตัวที่2นี่เปิดเท่าบาทครับนี่
ตัวนี้เปิด 63,000 ครับ
63,000 บาทราคาห้อง
ครับ
ผสมหรอบ่ครับ
ประกันม่านครับ
ประกันม่าน
ครับ
ประกันม่านจักเดือน
ประกันม่านกับพ่อนี่ครับ
กับพอนี่พอกาเลสเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ อยู่ตัว
ผสมตั้งแต่2 สิงหาแม่นบ่
ครับ
2 สิงหากันขอพฤษภาปีหน้า
ครับ
2 สิงหากับ3 เดือน3 เดือนเติ้นแล้วตัวนี้
2 เดือนกว่าๆหรือมั้ง
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาสิเขา4 เดือนเลยเด้
ครับ
สิ้นเดือนนี่ก็4 เดือนแล้ว
ครับ
3 เดือนประกันม่าน
ประกันม่านครับ
ประกันม่าน3 เดือนกว่านะครับ
ครับ
ผ่านมรสุมเรียบร้อย
ครับ
นิดนึง
ครับ
เป็นถือว่าเป็นบัวลายนะครับ
ครับเศร้าแล้วล่ะครับ
เศร้าแล้วนะครับท้ายสูงประมาณ140นิดๆเนาะ
ครับ ครับ
145บวกลบพี่น้อง ถึงบ่ ถึ
ถึงอยู่หรอครับ
งนะครับนมมีติงบ่นี่
ตัวนี้บ่มีครับ
บ่มีติง
ครับ
ประกันตำหนิ
ประกันทกถอนคือกันล่ะครับ
ประกันทกท้องประกันม่าน
ครับ ครับ
นะครับเนาะแดงองค์ตรงพี่น้องขวัญอยู่ มองนั่งทับเนาะ
ครับ
ตะโหนกอยู่ตรงกลางขาหนาคลิปหูดำนะครับข้อสร้างงามนะเอิกข้อสร้างงามแต่ว่าบ่ใหญ่เนาะ
ครับ
ข้อสร้างบ่ใหญ่กระชับกระชับ ข้อสร้างกระชับหรืออันนั้นชีดกับกระชับ <laughs> ลึงกับกระชับแข้งขาถือว่าใหญ่นะครับโค่นหางใหญ่พี่น้องใส่ได้เลยนะครับเครื่องดำท้ายใหญ่ลำโตยาวอาดลาดนะครับลูกสองอยู่บ่
ครับ ครับ
ลูกสองเนาะ
ครับ
ลูกแรกผ่านไปแล้วอันนี้ลูกสองนะครับก็พอกาเลส
ครับ
KF68 ประกันทอง3 เดือนพี่น้องเท่าไหร่คือราคา
63,000 บาทครับ
63,000 บาทคือราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ ครับต่อรองได้คือกันครับ
ฉีดงามเลยพี่น้องคอขาถือว่าคอขางามเนาะ
ครับ
คอขาใหญ่งามพี่น้อง เล็บเป็นกระใหญ่คอขากระชับบ่เป็นคอขาใหญ่คอขากระชับ <laughs> คอขาหน้าก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับสมส่วนเพิ่น
ครับ ครับ
สมส่วนเพิ่นนะครับ ถ้าบ่เป็นลำปีกะบ่ราคานี่
ครับ
บ่ราคานี่น่า18เตินพุ่นเนาะ
ครับ
ถ้าบ่เป็นลำปีแต่ว่าก็บ่มีปัญหาหยังเพราะว่าเป็นแล้ว
ครับ เปลี่ยนแล้วเศร้าแล้วครับ
เศร้าแล้ว
ครับ
หายสนิทแล้ว
ครับ
แตกทุกตุ่มแล้ว
ครับ
นะครับ 63,000 บาท
ครับ
ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ
นี่คือตัวที่
ครับ
2นะครับตัวที่3 บาทนี่แม่ใหญ่ๆตัวที่3เปิดได้บาทครับนี่
ตัวนี้เปิด 55,000 ครับ
55,000 บาทราคาห้อง
ครับ
ผสมไปแล้ว
ครับ
ก็พอ จอนนี่
ครับ
มิสเตอร์จอนนี่นะครับ037ผสม1 ตุลา42 เดือนแล้วตัวนี้
ครับ
มีใบมีหลอดนะครับเนาะหลอดอยู่นี่พี่น้อง
ครับ
พอจอนนี่นะครับโอ้พอรอได้พี่น้อง ท่านนี่เศร้าเนาะ
ยั่งครับ
ท่านในประกัน
ครับ 55,000 บาท
55,000 บาทราคาห้องสูงเกือบ 150เนาะ
ครับ
ถึงบ่คิดว่าบ่ถึงก็เหลือหน่อยเนาะ
145 บวกนะครับ
145บวก
ครับ
เป็นงัวเครื่องแดงผ้าดำพี่น้องนะใหญ่ติดกระทบบ่น้องนัดว่า
ครับ แม่นครับ
ติดกระทบนิดนึงเนาะ
ครับ
ขวัญอยู่มองกลางห่มพอดีพอดี
ครับ ครับ
แม่นบ่
ครับ
กลางห่มนะครับเขางาม งัวแบบนี้งัวมักเขาบ่ได้มักเข้านะครับ <laughs> งัวมักเขาพ่วงหางยาวเกือบฮอดพื้นคอขาถือว่าใหญ่นะครับเนาะ
ครับ
ข้างหลังคือหายใจแห้งเด้
เอาเพิ่นออกมาแต่เช้าๆครับ
โอ้เพิ่นฮ้อน
ครับ
ที่เด็ดเพิ่นนะครับ53,000
55,000 บาท
55,000 บาทพุ่นเด้พี่น้องราคางัวอันบ่าวจูนลดให้เซ้ยนะครับนมมีติงบ่นี่
บ่ครับ
นมบ่มีติงโคนหางกลมยาวเลยพี่น้องโอ้ใส่ได้ใส่ได้นะครับขอบตาใส่ขอบตาขาวนะครับ
ครับ
สไตล์สาวญี่ปุ่น
ครับ
<laughs> ขอบตาขาวสไตล์สาวญี่ปุ่นนะครับเครื่องแดงพาดำแข้งขาถือว่าใหญ่พี่น้องราคาถือว่า เหมาะสมเนาะ
ครับ
ถือว่าถึกเลยแหละหางง่วงใหญ่ๆปันนี่นะครับลูกนาสิตัวที่ 2 ตัวที่3ในท้อง
ครับ ตัวที่3 ครับ แมนครับ
นะครับนาสิ
ตัวที่3 ผสมไป
ได้ลูก2โตแล้วตอนนี้ผสมกับพอจอนนี่037ไว้ครับพี่น้องกำหนดข้อกรกฎาคมปีหน้าเนาะแต่ว่าบ่ได้ประกันพี่น้อง
ครับ ครับ ครับ
55,000โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับหลังเทียงทีรีได้พี่น้องหลังยาวนะครับโอ้งามงามแม่นี่ บ่าวจูนมาขอบตาเพิ่น <laughs> เอามาเบิ่งแม่หายใจแห้งๆบาทนี่แม่หายใจแห้งนี่เปิดได้บาทครับนี่
เปิด70,000ครับ
70,000 บาท
ครับ
ประกันทองแล้วบ่
ยั่งครับ
ย่างนะครับผสมก็พอสายซุปเปอร์พี่น้อง เพราะว่าสายซุปเปอร์ใบเพิ่นสีใหญ่ <laughs> ใส่ซุปเปอร์แมนไว้ครับ มิสเตอร์906เอ้ย908นะครับผสมไป3ตุลาที่ผ่านมา
ครับ
3ตุลาก็2เดือนเกือบเต็ม2เดือนท้ายสูงบ่ต่ำกว่า150แน่นอน
ครับ ครับ
โคนหางใหญ่เป็นบราห์มันลูกผสม
ครับ
เป็นบราห์มันลูกผสมเลยแหละพี่น้องแม่นี่บอกง่ายซะว่า จดเอฟเด้แม่นี่ <laughs> ถ้าผู้ใดมาสายพัฒนานะครับ
ครับ
จดเอฟได้เลยนะครับเนาะอันดึงเพิ่นพัดพังทีนิดนึงเนี่ยให้มองนี้เรียบๆนี่มองหัน
ครับ
เพิ่นสิยืนมองงามโอเค สวยลูกยุดโอ้งาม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 นะครับเนาะ ลูกตัวที่ไหนล่ะเนี่ย
ตัวที่3เหมือนกันครับ
ตัวที่3ในท้อง
ครับ
ขวัญอยู่มองนั่งทับตะโหนกอยู่ตรงกลางขาหนาพี่น้องใหญ่หนาเลือกโคนหางใหญ่เป็นบังเป็นบังเลย
ครับ
ว่าเป็นหางแข <laughs> จักสีไปใส่ <laughs> ว่าเป็นหางแขนะเออกว้างคอขาใหญ่ใหญ่อีหลีเลยพี่น้องงัวแม่นี่โอ้ยสไตล์บามันแบบใหญ่เลยล่ะครับยืนดีๆโยกยืนดีๆเชิดๆงามๆนะครับโอ้ใส่ได้ใส่ได้ขวัญอยู่มองนั่งทับเนาะครับเนาะ
ครับ
ฉีดงามนุ่มมีติงบ่นี่
บ่ครับ
บ่มีติงท่านเนี่ยประกันคือกันเนาะ
ครับ
ท่านเนี่ยประกันโอ้เขางามเลยพี่น้องงัวแม่นี่นะครับโบเต็มขันคือกันนะครับ
ครับ
คือยืนท่านั่นบานนี่ <laughs> ยืนดีๆลูกยืนดีๆนั่นย่างได้บานนี่พี่น้อง <laughs> บ่ทกบ่ถอนเนาะ
บ่ครับ
ประกันตำนี้โอ้แม่นี่ถือว่าใหญ่หนาเลยพี่น้องเครื่องดำนะครับ โอ้ยางน้ำกลนงัวกับเมอยคือกันในบ่าวจูนก็ได้ <laughs> ทั้งหมด4โตมื้อนี้
ครับ
นะครับที่น้องนัดเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
อู้สุดยอดสุดยอดมาที่นี่ครับพี่น้องอยากเบิ่งงัวหรือว่าโทรมาต่อรองราคาเนี่ยให้โทรมาเบอร์ใดครับนี่
063ครับ 034 0590ครับ
ครับน้องนัดนะครับแต่ว่าเบอร์เมียเนาะ
ครับ
<laughs> เบอร์เมียนะครับ พิกัดบ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องมื้อนี้น้องนัดเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งทั้งหมด4แม่ใหญ่ๆเนาะ
ครับ
4แม่ใหญ่ๆแม่นี่ผสมซุปเปอร์แมนไว้นะครับเนาะ ตั้งแต่ต้นเดือน ตุลาที่ผ่านมา
ครับ
ต้นเดือนตุลาที่ผ่านมา 70,000 บาท
ครับ
ราคาห้องลูกตัวที่3ในท้องเนาะ
ครับ
ลูกตัวที่3สูงใหญ่หนา สไตล์บามันเลยแหละพี่น้องสไตล์บามันเลยนะครับเพิ่นฮ้อนเพิ่นยืนดุนแล้ว
ครับ
<laughs> ท้ายสูงบ่ต่ำกว่า150เนาะ
ประมาณ
ประมาณนั้น
ครับ
ประมาณ150พี่น้องเอ้าเงียวมานนะครับแดงจนกำคือกัน
ครับ
บ่ได้อาบน้ำเลยเป็นด่างๆนิดนึง
ครับ
นะครับสำหรับแม่นี่โอ้ใส่ได้ใส่ได้พี่น้อง 70,000 บาทราคาห้องนะครับผสมพอซุปเปอร์แมนไว้ นมพอดีเพิ่นเปิดให้เบิ่งบ่มีติง
ครับ
นมบ่มีติงนะครับเนาะเป็นตะขั้นคักเทลูก <laughs> ส่วนแม่นี่ 55,000เนาะ
ครับ
55,000นะครับสูงใกล้ๆกันเนาะสองแม่นี่แต่ว่าแม่นี่สีอ่อนกว่านิดนึงเรื่องสี
ครับ แม่น
คล้ายๆกัน
ครับ
คล้ายๆกันนะครับ 55,000ลูก3คือกันในท้อง
ครับ
ผสมพอจอนนี่037ไว้
แม่นครับ
อายุขั้นกะใกล้ๆกัน
ครับ
เพราะว่าผู้หนึงผสมวันที่3ผู้หนึงผสมวันที่9แม่นบ่
แม่นครับ
วันที่9นะ55,000 บาท
ครับ
สูงแต่ว่าแม่นี่สิเตี้ยกว่านิดนึงบ่ฮึหรือใกล้ๆกัน
ไล่เลี่ยกันล่ะครับ
ไล่เลี่ยกันเนาะ
แม่นครับ
ตีใส่145บวกถึง2แม่แหละกันเนาะ
ครับ
145บวกไปหา150พี่น้องอาจจะถึง150ด้วยซ้ำไปนะครับเนาะ
ครับ
55,000ส่วนแม่นี่ เท่าไหร่ฮะ
แม่นี่ 63,000 ครับ
63,000 บาทประกันทอง
ครับ
ประกันทองก็พอกาเลต
แม่น
KF68
แม่นครับ
แม่นบ่
ครับ
จักเดือนฮะ
ได้ 3 เดือน
3เดือนกว่า 3เดือนกว่า
ครับ
ผสมไปตั้งแต่สิงหาแม่นบ่
ครับ
2สิงหานะครับ3เดือนกว่าพี่น้องถือว่าใส่ได้เลยแม่นี่ประกันทองเรียบร้อยลูก2เนาะ
ครับ ครับ
ประกันลูก2นะครับเนาะแล้วก็แม่นั่น
สอง
น้อยๆราคาเบาๆ
ครับ
28,000
29,000 ครับ
29,000 <laughs> ราคาห้อง 29,000นะครับเป็นงวดไทยกี่ไปหาไทยกลาง
ครับ
นะครับนี่คือทั้งหมด4สาว4แม่ที่น้องนัดเปิดให้พี่ให้น้องเบิ้งมือนี้ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณน้องนัดเป็นอย่างสูงนะครับเนาะที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ้งง่วงงามๆนะมือนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูเลเดอร์ by หัวดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ้งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับน้องนัทสวัสดีครับ
ครับ